คุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัวนะครับเพราะว่าสถาบันครอบครัวคือเสาเข็มของแผ่นดินและสัปดาห์นี้ ไม่รู้ว่าหลานผมนั้นจะมีคำถามอะไรมาถามปู่ลองไปฟังดูครับ
สวัสดีครับคุณปู่ คุณปู่ครับ คุณปู่พอจะมีเทคนิคหรือวิธีการอะไรบ้างไหมครับ ที่จะช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นครับ
ที่หลานบอกว่า จะทำยังไงให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีเนี่ย ปู่ก็ จะบอกว่าเรื่องนี้ถ้าอธิบายจริงๆแล้วมันยาวมากแต่ว่าถ้าโดยย่อก็คือว่าต้นไม้เนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้หรือไม่ได้เนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับ จะต้องดูที่อุณหภูมิ ที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นต้นไม้บางต้นอยู่ได้ที่หนาวบางต้นอยู่เขตร้อนเขาเลยแบ่งต้นไม้เป็นต้นไม้เขตหนาวเขตอบอุ่นเขตร้อนนั้นอุณหภูมิสำคัญต้นไม้แต่ละชนิดจะมีช่วงอุณหภูมิ ที่พอเหมาะต่อการเจริญเติบโตต่ำไปก็ไม่โตสูงไปก็โตไม่ดีนะครับ อยู่ไม่ได้ อันนี้ก็คือ อุณหภูมิ นะฮะนอกจากอุณหภูมิแล้วการที่ต้นไม้จะเจริญเติบโตดีไม่ดีเก่งไม่เก่งก็อยู่ที่สายพันธุ์ด้วย ถ้าเราเลือกพันธุ์ดีเจริญเติบโตเร็วให้ผลผลิตสูงนะก็ทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโต นะฮะทีนี้นอกจาก อุณหภูมิ สายพันธุ์ ดินก็สำคัญ ถ้าต้นไม้อยู่ในดิน ที่เราใช้คำว่าดินอุดมสมบูรณ์ คำว่าดินอุดมสมบูรณ์หรือว่าดินดีนั้นก็คือดินที่มีความร่วนความโปร่งความซุยเพราะมีปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดที่จะทำให้ดินเนี่ยร่วนโปร่งซุยและมีธาตุอาหารครบแต่ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมซึ่งเป็นธาตุอาหารใช้เยอะมีไม่พอ เขาเลยต้องเติมปุ๋ยเคมีปุ๋ยสูตรต่างๆเนี่ยให้กับต้นไม้ด้วยและดินจะต้องมีความเป็นกลางเพื่อที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารทุกชนิดออกมาให้พืชใช้ได้เพราะฉะนั้นดินดีก็ร่วนโปร่งซุยธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์และมีความเป็นกลางเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ปุ๋ยเราจึงใช้ปุ๋ยอินทรีย์ควบคู่กับปุ๋ยเคมีนะฮะแล้วก็ปรับสภาพดินแล้วแต่ว่าเป็นกรดหรือเป็นด่างเป็นรายละเอียดนะครับ นอกจากเรื่องของดินแล้ว น้ำก็สำคัญ ถ้าน้ำเป็นกรดจัดด่างจัดหรือเค็มจัด ต้นไม้ก็เจริญเติบโตไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของน้ำที่ดีสำหรับพืชคือน้ำหมัก คำว่าน้ำหมักหมายถึงว่าน้ำที่ไหลรินมาจากป่าไม้ อันนี้จะมีแร่ธาตุอาหารดี หรือว่าอย่างชาวสวนปลูกต้นไม้ในท้องร่อง มีใบไม้ตกหล่นลงไปในท้องร่อง แล้วเขาก็ลอกเอาเลนขึ้นมานะอันนั้นก็เป็นน้ำที่มีอุดมไปด้วยแร่ธาตุอาหารพืช นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าปัจจัยเหล่านี้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตไม่ดีเท่าที่ควรครับ
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับคุณปู่ไว้คราวหน้าผมจะมาถามอีกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ